ด่วนตั้งรับมือหนักมรสุมแรงแผงฤทธิ์ฝนกระหน่ำหนักอีกสามวันติดพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังมีโอกาสเจอน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและท่วมนาข้าวอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนครับกลับมาอัปเดตข่าวสารฟ้าฝนบ้านเรากันต่อครับ ย้ำอีกครั้งนะครับข้อมูลที่ผมพูดต่อไปนี้เป็นข้อมูลที่อัปเดตมาจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และก็ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาของบ้านเรานะครับ ส่วนหน้างานจริงๆแล้วฝนจะตกหรือไม่อันนั้นก็แล้วแต่ธรรมชาติจัดสรรนะครับก็ต้องบอกพี่น้องไว้อย่างนี้ก่อนครับ มาดูในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่ ห้ากรกฎาคมครับ ก็พบว่าในช่วงแรกครับวันนี้ครับจนถึงช่วง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนการกระจายของฝนก็ยังคงมีได้อย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทย โดยหลายพื้นที่ครับยังคงมีฝนได้เล็กน้อยถึงปานกลางแต่จะมีฝนตกหนักได้บางแห่งนะครับ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานบนและก็ทางด้านตะวันออกของภาค ทั้งนี้ครับเนื่องจากแนวร่องมรสุมนั้นได้พาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือและก็บริเวณภาคอีสานตอนบน ประกอบกับจะมีมรสุมทวีกำลังแรงขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ มรสุมแรงจะแผงฤทธิ์ครับพี่น้องหลายพื้นที่ฝนกระหน่ำหนักนะครับ ตกแช่ตกสะสม ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ ตั้งแต่พรุ่งนี้ครับ ยี่สิบห้า มิถุนายนฝนกระจายเพิ่มมากขึ้นนะครับบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทย โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและก็อีสานตอนล่างนะครับ รวมถึงบริเวณตอนบนของภาคอีสานฝนจะค่อนข้างชุกเลยนะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ก็มีโอกาสลุ้นได้ทั่วทั้งภูมิภาค แต่เน้นบริเวณพื้นที่ตอนบนของภาคเป็นหลักครับ ส่วนในช่วง ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับฝนยังคงกระจายได้ทั่วทั้งประเทศครับ มีโอกาสเจอฝนชุกได้ฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณอีสานตอนล่างแล้วก็บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝนยังคงชุกได้ทั่วทั้งภูมิภาคครับ และก็ในช่วง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับบริเวณภาคใต้ฝนจะเบาบางลงแต่บริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยทั้งสี่ภาคนะครับ ยังคงมีโอกาสเจอฝนชุกอย่างต่อเนื่องดังนั้นครับในช่วงสามวันนี้จัดเป็นสามวันที่ฝนตกหนักที่สุดนะครับจากการที่มรสุมนั้นแผลงฤทธิ์แรงขึ้นนะครับ จัดว่าเป็นฝนในชุดปลายเดือนมิถุนายนนี้ และก็ในช่วง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับจนถึง สามสิบ มิถุนายนฝนก็ยังคงมีได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่จะเป็นฝนตกหนักบางพื้นที่บางแห่ง โดยเฉพาะในช่วง สามสิบ มิถุนายนนะครับ จะมีฝนกระจายเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือและก็บริเวณภาคกลางนะครับ เนื่องจากจะมีหย่อมฝนใหญ่ทางด้านประเทศเมียนมานะครับใกล้กับประเทศไทย จึงส่งผลทำให้ประเทศไทยนะครับได้รับอิทธิพลไปบางพื้นที่ครับ และก็ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมครับ พบว่าข้อมูลฝนก็ยังคงชุกอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนจะมีพื้นที่ใดบ้างเราค่อยมาติดตามข้อมูลกันต่อไปนะครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนครับ สำหรับในวันนี้ครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายนประเทศไทยก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักได้บางแห่งโดยยังคงมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคอีสานตอนบนภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคใต้ด้านตะวันตก ทั้งนี้ครับเนื่องจากแนวร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือแล้วก็บริเวณภาคอีสานครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามัน ประเทศไทยแล้วก็บริเวณอ่าวไทยนั้นมีกำลังปานกลาง สำหรับคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันก็จะมีกำลังปานกลางโดยทางด้านทะเลอันดามันตอนบนนะครับ ทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบนทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนครับประเทศไทยนั้นจะมีฝนลดลง แต่ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนตกหนักได้บางแห่งนะครับโดยเฉพาะทางด้านภาคเหนือภาคอีสานตอนบนบนเนื่องจากแนวร่องมรสุมนั้นจะเลื่อนกลับขึ้นไปพาดผ่านทางด้านประเทศพม่านะครับรวมถึงประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ทางด้านประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับยังคงพัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามัน ประเทศไทยรวมถึงบริเวณอ่าวไทย ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันนะครับก็จะมีกำลังอ่อนลง โดยทะเลอันดามันตอนบนนะครับทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็บริเวณอ่าวไทยทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับยี่สิบสี่มิถุนายนครับ ในวันนี้หลายพื้นที่ฝนก็จะลดน้อยเบาบางลงกว่าเมื่อวานอยู่นะครับ แต่การกระจายของฝนก็มีโอกาสลุ้นได้เกือบทั่วทั้งประเทศนะครับ แต่ลักษณะของฝนก็จะเป็นเล็กน้อยถึงปานกลางส่วนใหญ่โดยบริเวณภาคเหนือในวันนี้ก็มีลุ้นฝนได้เกือบทั่วทั้งภูมิภาคนะครับลุ้นได้เล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณภาคอีสานครับก็มีโอกาสลุ้นได้ทั่วทั้งภูมิภาคเล็กน้อยถึงปานกลางส่วนใหญ่ภาคกลางภาคตะวันออกครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นหมดนะครับแต่ปริมาณฝนก็จะเล็กน้อยถึงปานกลางรวมถึงบริเวณภาคใต้ครับในวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นได้เกือบทั่วทั้งภูมิภาคครับเน้นทางด้านตะวันตกเป็นหลัก ย้ำนะครับฝนมาในช่วงบ่ายถึงค่ำเป็นหลักนะครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก แล้วก็เพชรบูรณ์ครับ โดยอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับ ในวันนี้ครับทางด้านภาคอีสานก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ อาจมีฝนตกชุกบางแห่งนะครับ ทางด้านจังหวัดหนองคาย เลยบึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ นครราชสีมา อำนาจเจริญ แล้วก็อุบลราชธานีครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ อาจมีฝนตกหนักบางแห่งครับ ทางด้านจังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี กาญจนบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยาครับ อุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับ วันนี้ก็ลุ้นฝนได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับ ในวันนี้บริเวณภาคตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ วันนี้ก็แจ้งเตือนตั้งแต่ทางด้านจังหวัด นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดครับ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้นะครับ อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ อาจจะมีฝนชุกบางแห่งนะครับ ในวันนี้ก็แจ้งเตือนทางด้านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และก็นครศรีธรรมราชครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับ ในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับ อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ ทางด้านจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่ครับอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส โดยตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมานะครับลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ ส่วนตั้งแต่ทางด้านจังหวัดกระบี่ลงไปนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ